ทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมาผัดหมี่โคราช เธอตื่นเต้นกับฉันหน่อยสิฉันเล่นใหญ่มากเลยเธอไม่เล่นกับฉันเลย แม่ครัวกิติมศักดิ์ก็คือปลื้มจิตตีนขาวค่ะส่วนปิ๊ดหั่นหมูค่ะตอนนี้นะคะนึกว่าหินค่ะเพราะหมูแข็งมากเป็นหมูที่เหลือจากการผัดเมื่อครั้งก่อนนะคะทุกคน น้องบอกว่า
ไม่มีน้ำมันมะพร้าวเหรอ
โอ้เอากินน้ำมันพืชหันลา มีน้ำมันมะกอก เอาบ่ เอาหมูชิ้นใหญ่หน่อยก็ได้ ทุกคนมันแข็งมากเลยดูเสียงนะคะ ดู หลายคนดูอยู่ก็คงจะพูดว่า
อันนี้สามชั้น
ใช่ไงก็เอาผสมไปเลยหลายคนพูดอยู่ดูอยู่ก็คงจะพูดว่าทำไมไม่ให้มันละลายก่อนใช่ไหมคะ เราไม่เคยมีการเตรียมการในการทำสิ่งใดค่ะ
โอ้ย
ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเรามาทำกันตอนนี้เลยค่ะ
ระวังมันลื่นใส่มือนะแก อุ้ยระวังนั่นน่ะ
ไม่โดน รอดไม่รอด ล้างแต่แรกก็จบไง เธอเอากระเทียมมาเนี่ย
ไหนห่อมัน
กระเทียม ห่อมีเหรอ
อืม
มีอยู่ไหนแล้วป่าน ป้าเก็บเลย
เนี่ย
ทุกคนรอดไม่รอด เอาชิ้นใหญ่เลยไหมหมู
เออได้อยู่เดี๋ยวเพราะว่า
มันเป็นหมูสามชั้นเดี๋ยวมันก็อ่อน
เออมันเป็นสามชั้นเดี๋ยวมันก็หด แกฉันเสียวมืออ๋อระวัง
โอ้
มันจะลื่นนะแกมันยิ่ง
ฉันปล่อยมือก่อนที่มันจะลงพื้นนี่ไง นะโอเคไหม
จะได้กินไหมเนี่ย
โอเคพอแล้ว
ทุกคนวันนี้มีอะไรดีๆมาเสนอ หมี่หมักหัวปลานะคะวิธีการทำง่ายๆเลยอยู่บ้านก็อร่อยได้
กระเทียม ทำไมต้องเสียงดัง เธอจะทำไม่ใช่เหรอทำไมเธอให้ฉันเตรียมหมดเลย ทุกคนคะเขาเป็นเชฟระดับ5ดาวค่ะคุณปลื้มจิตต้องมีลูกมือนะคะเตรียม อุปกรณ์ให้ก่อนนะคะ ให้เขาเตรียมเองไม่ได้นะมืออันบอบบางของเขาจะระคายเคืองเปลือกกระเทียมไม่ได้ค่ะ แล้วก็ทุบเลย
ป้าทุก
ทุบต้องให้ดังตุบๆ2 ครั้งนะคะแล้วอาหารออกมามันจะอร่อย โอเค แค่นี้นะคะเราก็
เมื่อไหร่จะได้กิน
เอาที่ตั้งกระทะเลย กระเทียมและหมูแข็งนะคะ ไขมันหมูเราตัดออกไป นี่ค่ะนี่ค่ะดู แม่ครัวหัวป่าของเรา จะใส่กระทะไหนโอเค เปิดเลย
ทับพี
ฝากปิดไฟด้วย
ทับพี
ตะหลิว ทัพพีอะไรล่ะตะหลิว ทุกคนคะเริ่มต้นก็ผิดซะแล้วค่ะเบิ่งปลื้มจิตใส่น้ำมันนะครับเบิ่ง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 เพราะปั้นสิไข่ทอดไข่เจียววันนี้แม่
ก็คือเป็นอย่างเดียวก็ไข่
โอ้ โอ้ ขนาดเทออกแล้วอ่ะเปิดเพราะปั้นที่ทอดไก่วะ เทคนิคเลยนะคะไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะมี อะไรอะใส่กระเทียมลงไป เจียวกระเทียมให้พอหอมๆเหลืองๆ เฮ้ยเธอใส่น้ำมันเยอะจริง ขนาดเราออกแล้วครึ่งหนึ่งเกินครึ่งแล้วนี่ ใส่หมูแข็งลงไประวังกระเด็นนะคะเพราะว่าหมูมีน้ำ เอาเธอจะทำไหมเนี่ย
ไม่
พ่อครัวหัวป่าของฉัน
ฉันกลัวมันเด่น
แม่ครัวกลัวกระเด็นค่ะ
ประเด็นคือหมูแล้วมันจะออกจากกันไม่ได้มันยังแข็งอยู่เลย
ตายคนเดียวนะคะตอนนี้ เพราะเพื่อนหลบไปหนีกระเด็นหมดเลย
หมูก็ประมาณ3 วันกว่าจะละลาย
ทุกคน เรา
หมูแม่ง
เบิ้งค่ะหมูแช่แข็ง
3 วันกว่าจะละลาย
คนจะทำหนีไปอยู่นู่นแล้ว เฮ้ยดีนะเกิดมาเป็นแม่สีเรือน
กาแฟดีนะฉันกระโดดที่เหลือมันหมดแล้ว
สั่งดิเธอ สั่งดิฉันว่าจะสั่งให้เธอสองอยู่ อะไรเนี่ย แม่ครัวหมูไม่ละลายทำยังไงดี
เห็นนมฉัน
แม่ครัวเดี๋ยวรอหมูละลายก่อนนะ หมูบอละลายพี่น้องหมูบอละลาย โอ้ว่ะ ถ้านัดมาเห็นนี่เนาะ ยากกว่าการผัดหมี่คือการละลายหมูนะคะ ความร้อนไม่ได้ช่วยอะไรคุณเลย
ก็บอกว่าให้ต้มก่อน
ไม่เป็นไรหรอกเริ่มมาแล้วเริ่มแล้ว
เราห้ามเมาส์ ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า
ก็จะหาช่องทาง
ว่างไม่ได้นางชอบเมาส์คนอื่นเดี๋ยวเสียงมันจะเข้ากล้อง เมื่อไหร่
ปีใครที่โดนเมาส์ก็โชคดีนะ เพราะว่าเป็นคนที่เราคิดถึง
จะได้กิน ก็จะได้กินแม่ง ถูกยัง
ยัง
ทำอะไร
เอาน้ำมันออกเพื่อสุขภาพ อ่ะละ ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เอาไฟอยู่ไหน
แล้วปกติจริงๆต้องปิดฝาไหม
คนอื่นไม่ต้องปิดหรอก เฮ้ยเธอไฟไหนวะ ปัง
แล้วก็รอให้มัน
ผัดให้น้ำมันแห้งใช่
ให้ น้ำเนี่ยมันเข้าไปในเส้น
ปานฝาอยู่ไหนอะ แต่ว่าเทคนิคส่วนตัวจะชอบเอาฝาปิดค่ะให้น้ำมันซึมเข้าไปในเส้นแต่หาฝาไม่เจอ เจอแล้วป้าซ่อน ฝาหม้อจะช่วยให้น้ำกับเส้นนะคะซึมเข้าไปแบบ ได้มากขึ้นอันนี้เทคนิคส่วนตัวนะจ๊ะ เดือดหุยหุยเลย เดือดหุยหุยวะสั่นเขาเอิ้นว่าจังไดวะ เดือดปุดปุด
ก็รอให้น้ำมันแห้งนะคะให้เข้า
ใช่ผัดไปจนกว่าน้ำมันจะแห้ง ใส่ไข่ไหมนิ้ง
ใส่ที่
เตรียมไข่ออกมาจ้ะถ้าใครจะใส่ไข่นะคะ
ไม่มีผักเลยอ่ะ
วันนี้ผักไม่มีถ้าใครชอบกินผักก็ใส่ผักได้เลยก่อนจะใส่ไข่เดี๋ยว จะชอบกินแฉะหรือชอบกินสุก ถ้าชอบกินแฉะนะคะพอน้ำแบบเส้นเริ่มสุกก็ใส่ไข่ได้เลยมันจะได้ไม่แห้งเกินไป
เอ้ย
จามสองทีอร่อยมากๆ ต่อไปใส่ไข่เลย
ตอนเริ่มแห้งแล้วก็ตอกไข่ลงไปเลยค่ะ
ถ้าอันนี้คือเราชอบกินแฉะๆนะเราก็จะใส่ตอนที่น้ำมันยังเหลือเยอะอยู่ นี่ดูแม่ครัวค่ะทุกคนดูแม่ครัวแม่ครัว เกิดมาทำกับข้าวอร่อยที่สุดก็นี่แหละผัดหมี่กับไข่เจียว
ก็มาม่า
มาผัดบึ๊บบึ๊บ ผัดบึ๊บผัดบึ๊บ ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะโอ้โห ทุกคน ดู มีอะไรแค่ไหนดูฝาบ้าน
เริ่มแห้งแล้ว เริ่มอร่อยแล้วแล้วก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแฉะชอบแห้งขนาดไหน
เริ่มอร่อยแล้ว เสร็จแล้วทุกคนปิดไฟเลย เสร็จแล้วค่ะ ง่ายได้ น่ากินมาก
โอเค
ทุกคนน่ากินมากเดี๋ยวให้ดู
โอเคมันจะปิ้นมันเนาะโอเค
โอ้แต่ไม่มีผักนะ เบิง ดูเส้นนะคะเส้นเหนียวนุ่มเส้นเหนียวนุ่ม ไม่มีผักมันก็เลยจะดูแบบ
ล้นๆไปหน่อย
ล้นๆนิดนึงแต่ว่าอร่อย ทุกคนดูนี่คือหนึ่งห่อนะกินได้ทั้งบ้านน่ะ ถ้าใส่ผักก็จะเยอะกว่านี้ไปอีก อร่อย เป็นไงคะ แม่ครัวนะคะแม่ครัวหรือเปล่าไม่รู้ค่ะช่วยพับตอนสุดท้ายนะคะ
นัวมาก
โอ้ปากน้อยๆนะคะ กินคำบักใหญ่วะบ้าแมงป่องกระดิกเลยอ่ะเธอ หมี่โคราช ตำส้มตำ